โห น็อตนี่ แกมาทำอะไรที่นี่อ่ะแกไม่เห็นหรอว่าฉันเข้าห้องน้ำอยู่อ่ะ
พี่พิมพ์ก็ผมมีเรื่องจะคุยกับพี่นี่ ผมอยากจะถามพี่ว่า พี่ไม่เบื่อบ้างเหรอ กับการที่พี่ต้องอยู่บ้านคนเดียวแบบนี้อีกอย่างการที่พี่รอผัวกลับมาบ้าน แล้วผัวก็ยังไม่สนใจพี่อ่ะพี่โอเคหรือไงฮะ
แต่ว่า อันเล็กแค่นี้เนี่ยนะ นี่น็อตถ้าแกไม่มีอะไรทำอ่ะแกก็ไปที่อื่นไป
นี่พี่พิมพ์ ผมว่าพี่พิมพ์อ่ะอย่าปฏิเสธผมไปเลย พี่ก็รู้ตัวไม่เหรอ ว่าผัวของพี่เนี่ย มันไม่มีทางทำให้พี่พอใจได้หรอก มีแต่ผมเท่านั้นน่ะที่ทำให้พี่พอใจได้
นี่น็อต ถ้าแกยังให้เกียรติพี่ชายของแกนะก็อย่ามาทำแบบนี้ออกไปได้ละ ไม่ไปใช่ไหมได้ถ้างั้นฉันไปเอง
วันนี้รอดไปได้นะ แต่อย่าคิดเลย ว่าวันหน้าจะรอดแบบนี้
พ่อคะลองชิมดูสิคะว่าพอจะกินได้ไหม
ได้ลูก อืม เพราะว่าเค็มไปนิดนะแต่ว่ากินกับข้าวก็พอดีแล้วลูกไม่เป็นไรหรอก อร่อยนะลูก
โอ้กินอะไรกันเนี่ย
เอาน็อตหายไปไหนมาไปหาเก้าอี้มานั่งกินด้วยกันเลยลูกไป
ผมก็ไม่ได้ไปไหนมาหรอกพ่อผมก็แค่ ไปเดินเล่นแถวนี้แล้วก็ไปสูดอากาศหายใจนิดหน่อยอ่ะไม่เหมือนใครบางคนนะพ่อ
นี่น็อต พูดแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะมีอะไรก็พูดให้มันชัดเจนเลย
เปล่านี่พี่สะใภ้ผมไม่ได้พูดถึงพี่สะใภ้เลยนะ ผมแค่พูดถึงใครบางคนนะที่อยู่บ้านวันๆรอผัวตัวเองกลับบ้าน พ่อแค่ผมเห็นนะผมก็เหนื่อยใจแล้ว
นี่นี่น็อต แกพูดอะไรระวังปากนะตรงนี้ไม่ใช่ที่ที่แกจะมาพูดอะไรลามปามได้น็อต
ผมแค่พูดความจริงกับพ่อพ่อไม่เห็นหรือไงนี่นะคนบางคนเนี่ย ทำอาหารให้คนในครอบครัวกินแต่พ่อรู้ไหม อาหารที่เขาทำเนี่ยคนในครอบครัวกินไม่ได้สักคนเลย
พ่อคะแต่หนูก็พยายามสุดๆแล้วนะคะ
นี่ไม่เป็นไรลูกลูกไม่ต้องไปถือสานะไอ้น็อตเป็นเป็นเด็กปากเสียงตั้งแต่เด็กแล้วลูกไม่เป็นไรหรอกลูก
นี่พอผมแค่พูดความจริงเนี่ยถ้าผมไม่พูดความจริงเนี่ยคนในบ้านเนี่ยเป็นใบ้กันหมดแล้วมั้ง
โอ้ยน็อตแกพูดอะไรพิมพ์ไปแล้วน่ะเห็นไหมน่ะ
แค่แซวเล่นๆนะพ่อคิดมากไปได้เดี๋ยวผมไปง้อเดี๋ยวผมไปง้อ
เฮ้ย ทำไมยังไม่โทรมานะ หรือว่าจะติดงานอยู่อะ โอ๊ย
พี่พิมพ์ พี่จะไปโทรหาผัวพี่มันเสียเวลาทำไมอะฮะนี่พี่ก็รู้ไม่ใช่เหรอ ว่าผัวพี่อะมันไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวพี่เลย
เอ้ยนี่น็อตนี่มันห้องของฉันกับสามีฉันนะ ปล่อยนะน็อตปล่อยปล่อย
นี่พี่พิมพ์ ยิ่งพี่ยิ่งดินยิ่งพี่ขัดขืนเนี่ยพี่ก็รู้เดี๋ยวว่าผมชอบอะ พี่ผมจะบอกให้พี่ฟังนะ ไอ้ผัวของพี่เนี่ยมันไม่ได้ให้ความอบอุ่นเหมือนกับผมหรอกนะ
โอ๊ยปล่อยนะน็อตปล่อย
ร้อนมากเลยอ่ะ พิมพ์ แม่ขอมานอนห้องลูกได้ไหมอ่ะห้องแม่มันร้อนมากเลยเนี่ย
ได้ค่ะแม่มาค่ะเดี๋ยวพิมพ์ปูที่นอนให้นะคะ โอ้ยร้อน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 
นี่พี่สะใภ้ พี่ไปทำอะไรข้างในนั้นตั้งนานน่ะรู้ไหมว่าผมรอพี่อ่ะอยู่นานแล้วอ่ะ
นี่น็อตแกอย่ามายุ่งกับฉันนะ โอ๊ย
นี่พี่ พี่อย่าปฏิเสธผมไปเลยนะนะ พี่ก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าในบ้านเนี่ยไม่มีใครเข้าอกเข้าใจพี่ได้กับผมอีกแล้วอ่ะ
ปล่อยนะน็อตแกอย่ามาแตะต้องตัวฉันนะปล่อยฉันบอกให้ปล่อยไง ปล่อย ปล่อย
พูดไปเดี๋ยวนี้ วันนี้ยังไงพี่ก็ไม่รอดเพราะพี่ต้องเป็นผม
น็อตแกปล่อยนะน็อตน็อต
แกทำอะไรของแกฮะ โอ้ยไอ้ลูกชั่วนี่แกกล้าทำแบบนี้กับพี่สะใภ้ของแกแท้ๆได้ยังไงอะฮะแกมันชั่วจริงๆเลย
เปล่านะพ่อมันไม่ใช่อย่างที่พ่อเห็นนะคือว่าผมกับพี่สะใภ้เราแค่เล่นกันเฉยๆนะพ่อ
เล่นกันเหรอแต่แววตาของแกนี่มันไม่ได้เล่นเลยนะนี่เป็นเมียของพี่ชายแกเลยนะน็อต
พ่อคะหนูไม่เป็นไรค่ะ
นี่พิมพ์แกก็ไม่ต้องปกป้องมันเลยเนี่ย นี่น็อตต่อจากนี้อย่าให้ฉันเห็นแกเข้าใกล้พิมพ์เด็ดขาดนะไม่อย่างนั้นอ่ะอย่าหาว่าฉันไม่ใช่พ่อแกนะน็อต พิมพ์ไปลูก ข้างในเลยนะ
พ่อ พ่อคิดว่าพ่อด่าผมอะ แล้วผมจะอยู่แล้วเหรอ ไม่ทางไม่ทาง ยังไงผมเนี่ยก็จะเอาอีกพิมพ์นั่นเป็นเมียให้ได้ จับมันมันเป็นเมีย
เฮ้ยน็อต
พี่พิมพ์ พี่จะหนีผมทำไมอะฮะ ในในผัวพี่เนี่ยก็ไม่อยู่แล้วพี่รู้ใช่ไหมผมต้องการอะไรอะฮะ
แกมาทำอะไรตรงเนี้ยน็อตอย่ามายุ่งกับฉันนะ อ้ายเฮ้ย อ้ายหยุดน็อตแกปล่อยนะแก
อีพี่พิมพ์ อยู่ด้วย อยู่ด้วย แกไม่รอดแน่อีพี่พิมพ์
เฮ้ยน็อตแกเข้ามาแล้วนะน็อตอ้ายเฮ้ยพี่ฉาง
ทำอะไรเมียกู